น่ากินมากเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับเราพาพุงตะลอน วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึง อ่างห้วยยางนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ บรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เรามาแต่เช้านะครับ ลูกค้าเลยไม่เยอะ ถ้าเรามาสายหรือมาเที่ยงเนี่ย คนเต็มร้านครับ ร้านนี้คนเต็มทุกวันนะครับ บอกไว้เลย ร้านน่านั่งครับ บรรยากาศดีครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ โทรมาสั่งหรือโทรมาจองล่วงหน้าได้เลยครับ มาแล้วครับ หมูสะเต๊ะที่สั่งไว้ ชุดนี้ 50 บาทนะครับ ขอบอกว่าอร่อยมาก เป็นไฮไลท์ของทางร้านนะครับ ต้องสั่งนะครับ รับประกันความอร่อย
นี่ครับเดี๋ยวเรามาสั่งนะครับมาม่าต้มยำนะครับ แล้วก็ บะหมี่แห้งครับผม นี่กระเทียมเจียวครับหอมมาก
เจียวเองนะคะทำทุกวัน
แม่ค้าบอกเจียวเองนะครับ สดใหม่ทุกวันนะครับ
ส่วนมากลูกค้าจะซื้อ สั่งหมูเจียวเนี่ยสั่งตัวเนี้ย เป็นถ้วยๆ ตำลึงนะคะ บางวันก็อาจจะไม่ตำลึงแท้ก็จะเป็นผสม ผักกวางตุ้ง แห้งยำนะครับ
นี่นะครับบะหมี่แห้งนะครับ เครื่องแน่นมากครับ
ขนมจีนสี่ข้าวเมืองทองธานี
ต้มยำมะนาวสดนะครับ
ครับ
ต้มยำธรรมดาน้ำเยอะครับ
เส้นอะไรลูก
บะหมี่ครับ
บะหมี่ยำธรรมดา
ครับแต่ขอน้ำเยอะ
เรียบร้อยครับ มาม่าต้มยำนะครับ น่ากินมากเลยครับ
ซุปกระดูกไหม กระดูกไหมน่ะ
แต่นี่บะหมี่แห้งนะครับ
กระดูกไหมกระดูกในหม้อ
นี่หม้อน้ำซุปนะครับ
มีสองหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวมีสองหม้ออันนี้ยังไม่ได้เปิดแก๊สแต่ต้มสุกแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยปิดไว้เพราะว่ายายยังไม่เข้าแขกยังไม่เยอะ
หม้อนะครับ
เขาเรียกอะไรเล้งเหรอ
เล้งเล้งครับ นี่น้ำซุปกระดูกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาหารที่เราสั่งนะครับ มาม่าต้มยำ บะหมี่แห้งนะครับ เดี๋ยวนี้ น้ำซุปกระดูกเล้งครับ แล้วก็หมูสะเต๊ะนะครับ เดี๋ยวมาลองหมูสะเต๊ะก่อนนะครับ หมูสะเต๊ะนุ่มมากครับไอ้บะหมี่แห้งครับ บะหมี่แห้งอร่อยมากครับ
อันนี้น้ำซุปกระดูกเล้งนะครับ เดี๋ยวมาชิมน้ำซุปกันนะครับว่าหอมไหม น้ำซุปอร่อยมากครับ แล้วนี่พวกน้ำชงก็มีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พาพุงตะลอนต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ